3 ทีมน่าเชียร์ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมก่อนอื่นไปสรุปผลงาน 3 คู่หน้าช่องเมื่อวานกันหน่อยดีกว่าต้องบอกว่าผิดพลาดเพียงอินเตอร์มิลานเพียงคู่เดียวเท่านั้น ไม่สามารถเอาชนะทางด้านลาซิโอได้ก็ต้องบอกว่าพลาดไปนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ไม่งั้นก็ถูกมา 3 วันติดแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับวันนี้มาเริ่มกันใหม่นะครับไปเริ่มเชียร์ที่ premierleague อังกฤษนะครับคู่ของไบรตันจะเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลคู่นี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะปล่อยจอยนะครับผิดกับทางด้านไบรตันนะครับที่น่าจะส่งท้ายนะครับในการเล่นในบ้านของตัวเองของฤดูกาลน่าจะเต็มที่มากกว่าทางด้านลิเวอร์พูลให้เชียร์ทางด้านไบรตันส่วนรายการที่2ครับอิสราเอล premierleague นะครับมัคคาบี้ไฮฟาจะเปิดบ้านพบทางด้านมัคคาบี้เทลฮาวิฟนะครับคู่นี้ต้องบอกมัคคาบี้ไฮฟาผลงานในบ้านยังไม่คงที่นะครับผิดกับทางด้านมัคคาบี้เทลฮาวิฟเนี่ย ที่นะครับผลงานการเล่นเกมเยือนนี่ค่อนข้างดีชนะมา 6 เกมนะครับ 7 เกมหลังสุดพ่ายเพียงเกมเดียวสำหรับมัคคาบี้เทลฮาวิฟเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ดูแล้วมัคคาบี้เทลวิฟจะบุกมาชนะทางด้านมัคคาบี้ไฮฟาได้ไม่ยากนะส่วนรายการสุดท้ายตุรกีดิวิชั่น2ครับโบลูสปอร์นะครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านบันไดมาสปอร์นะคู่นี้ต้องบอกว่าโบลูสปอร์นะผลงานการเล่นในบ้านค่อนข้างดีเลยทีเดียว ชนะมา 3 เกม 4 เกมติดแล้วนะเพราะฉะนั้นดูแล้วค่อนข้างที่มีความมั่นใจในการเล่นในบ้าน ดูแล้วค่ำคืนนี้ให้เชียร์ทางด้านโบลูสปอร์ไปน่าจะมีโอกาสมากกว่าบันไดมาสปอร์แล้วกันครับสำหรับ 3 คู่นี้ผมมั่นใจแล้วครับท่านใดอยากจะตามก็ปัดขวาใต้รูปหน้าโปรไฟล์ไปติดตามในบ้านของพี่ตี๋ได้นะครับผมหรือว่าจะสวนก็ได้นะครับไปสวนในบ้านของพี่ตี๋ได้เลย และพร้อมรับนะครับเสื้อฟุตบอลนะครับเกรดพรีเมียมคอลเลกชันใหม่แล้วครับผมมีมาให้ได้ใช้กันได้แล้วนะครับสำหรับเสื้อฟุตบอลสำหรับวันนี้ก็จัดไปนะครับ